กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ สำนวนสุภาษิตนี้หมายความว่า ผู้ที่มีฐานันดรศักดิ์สูงกว่า ดูถูกเหยียดหยันผู้ที่มีสถานะทางสังคมต่ำกว่า ในอดีตน้ำตาลเป็นของหายาก มีราคาดุจทองคำ อาหารและขนมที่ใช้น้ำตาลในการปรุงจึงทำกันเฉพาะในรั้วในวัง ในครัวของพวกเหล่าขุนนางชนชั้นสูง เวลาตั้งสำรับจะมีทั้งคาวหวาน จนมีคำติดปากตามมาว่ากินของหวานล้างปาก การกินขนมเป็นอาหารว่างเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่แสดงถึงความมั่งมีสุขสบายมีอันจะกิน รับอิทธิพลมาจากชาวตะวันตก ในขณะที่ไพร่ฟ้าประชาชนทั่วไปกินเพียงแค่อาหารคาวให้อิ่มท้องเป็นมื้อๆในแต่ละวันเท่านั้น คำนี้จึงเป็นคำที่บุคคลชั้นสูงนำมาดูถูกเหยียดหยันผู้ที่มีสถานะทางสังคมต่ำกว่า